สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะไบร์ทนะคะก็ได้แวะเข้าไปในเซเว่นนะคะแล้วไบร์ทนะคะเห็นรองพื้นนะคะในรูปแบบซองที่เป็นแบรนด์ที่เพิ่งทำรีวิวไปนะคะนั่นก็คือลิปของเขานั่นเองและสดๆร้อนๆนะคะล่าสุดเขาออกรองพื้นมาอีกแล้วนะคะทุกคนนั่นก็คือตัวนี้เลยจ้าทาดา ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่าทานะคะ Vitamin C Cushion and Concealer นะคะ เอส พี เอฟ นะคะ สิบห้า พี เอ นะคะ สาม บวกด้วยกันเนาะเป็นสี ศูนย์หนึ่ง นะคะ Light Beige เลยนะคะหู สีจะขาวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนเนาะ มา เริ่มแกะกันเลยดีกว่านะคะเราอาจจะแบบไหลยาวๆไปเรื่อยๆนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ซองละห้าสิบเก้าบาทนะคะแถมฟรีคอนซีลเลอร์ปกปิดรอยสิวด้วยนะเขาบอกปกปิดขั้นสุดนะคะบำรุงกระจ่างใสนะคะคืนความสดชื่นนะคะทุกคนปริมาณเจ็ดกรัมและก็อีกสองกรัมจ้า packaging ได้นะ แต่ลิปล่าสุดอะโอ้โหเขาก็ออกมาสองสีคือแบบ นะแต่ว่าล่าสุดฉันยังแกะอันนี้ไม่ออก ทุกคนเปิดให้นะคะแพ็กเกจหนาแน่นมากแน่นเวอร์นะคะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลยนะคะอันนี้อยู่นะคะห้าสิบเก้าบาทบอกไปแล้วเนาะอ่ะบอกไปแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะไบร์ทจะใช้นะคะเป็นพัฟ cushion นะคะ ลงนะคะเดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนนี่อ่ะเดี๋ยวบีบเนื้อให้ดูก่อนกันแหละ อ่ะขออนุญาตบีบนะคะเขาเป็นวิตามินซี cushion นะคะที่เขาเขียนด้านหลังเนาะ and concealer นี่นะคะคือสี อืม สีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มลงกันเลยนะคะทุกคนนะอ่ะขออนุญาตใช้มือที่เหลือเกลี่ยเกลี่ยปัดปาดนะคะให้ทั่วๆก่อน กดกดไปเลยนะคะ เนื้อนะคะค่อนข้างดีเลยนะทุกคน สีนะคะค่อนข้างออกไปทางขาวเหลืองนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ เหลืองมากสักเท่าไหร่ นี่ แล้วเราก็ลงใต้ตาไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวถ้าสมมติการปกปิดเขาโอเคแล้วเนี่ยแต่ว่าเราก็อยากลงเนื้อคอนซีลเลอร์ที่เขาแถมมาให้เนาะเออของแถมอะไรเงี้ยใครๆก็ชอบถูกปะล่ะ อืม กบรอยไปก่อนนะคะ รอยสิวรอยฝ้ารอยกระ นี่คือยังไม่ได้อ่านคำเคลมค่ะแต่ว่าที่เท่าที่รู้มาเขาบอกว่ามีวิตามินซีและหนึ่งอะอย่างชื่อเขาที่เขาบ่งบอกมานะคะอาจจะมีแบบว่าเป็น cushion แบบว่าบำรุงไปในตัวหรือเปล่าเอออันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะอ่ะ ลงไปนะคะ กดๆไปก่อน แล้วนะ นี่ครึ่งหน้านะคะ จะจะเห็นได้ว่านะคะ ผิวมันมีความแบบ เออ ฉ่ำๆหน่อยเนาะ แต่ว่าการปกปิดค่อนข้างโอเคนะคะ แต่ไบร์ทว่าตัวนี้เนี่ยสามารถบิวผิวได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอลงไปอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอลงให้ทั่วหน้าก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ลงเจ้าคอนซีลเลอร์เขาต่อได้นะคะ อ่ะ งั้นนะคะ เดี๋ยวขอลงมาทั่วหน้าก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันจ้า ลงนะคะ เจ้าตัวนะคะ cushion นะคะ ตัวฝั่งด้านนี้นะคะ เสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วเนาะ คือมันรู้สึกว่ามันกลืนเข้ากับผิวไปได้โอเคเลยนะทุกคน อืม แต่ว่าอาจจะเข้มกว่าผิวตัวไปนะคะ แต่เราก็ไม่ติดเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันออกผิวมาออกดูสวยดีนะ คือนี่ส่องกระจกแล้วรู้สึกว่า เออ ผิวมันสวยดีนะคะ การปกปิดค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ทุกคน ใต้ตาไปดูแบบ เออ ไม่ดำเลยนะ หายไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราลงคอนซีลเลอร์เพิ่มหน่อยนะคะ เฉพาะบางจุดอะไรเงี้ย เพราะแบบต้องการแบบทดสอบให้ดูไง เผื่อใครที่แบบเออมีรอยสิวรอยดำมากๆอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาปกปิดกันอีกทีนึงให้ดูเนาะ อ่ะ มาต่อเลยนะคะ เจ้าตัวแถมฟรีคอนซีลเลอร์ปกปิดรอยสิวเนาะ มาจ้า มา บีบก่อนนะคะ ขออนุญาตบีบเนื้อเข้ามากัน แต่สีคอนซีลเลอร์ค่อนข้างดูจะเข้มกว่า นี่ อ่ะ ใต้ตานะคะ ลงไปเยอะๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เราเน้นความตึบนะคะ อ่ะ รอยที่มันมีรอยสิว กบรอยให้หมดนะคะ ตรงไหนที่อยากกบ กบเลยจ้ะ อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาใช้พับ cushion ต่อเนาะ กดๆไปเลยนะคะ แต่เนื้อคอนซีลเลอร์มีความค่อนข้างเข้มข้นเลยแหละ ถ้าพูดถึงแล้วนะ ลงไปเปิดตาเราก็ได้ให้มันแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไร อายแชโดว์มันติดทนมากขึ้นเนาะ กดๆไปเลยค่ะ อืม ข้างนี้มาแล้ว เออ แต่มันก็ดูมีความ bright ขึ้นนะ อีกข้างหนึ่งก่อน ชอบงานผิววันนี้ไหม ถามว่าชอบไหม นี่ว่านี่ชอบนะ เพราะว่ารู้สึกเออ มันเป็นผิวที่แบบเบาดี แล้วมันก็เล่นแสงอะ มันไม่ได้มีความ matte หน้ามันดูแบบด้านเกินไป หมายถึงไม่ใช่หมายถึงว่าหน้าด้านนะ หน้ามันดูแบบ ไม่มีมิติอะทุกคน เออ ผิวมันยังได้ดูแบบเออแบบ มีความแบบกินน้ำหน่อยอะไรอย่างเงี้ย การปกปิดก็ค่อนข้างโอเคนะ แปลว่าสามารถบิวได้นะคะทุกคน สบายผิวมาก กดกดกดไปค่ะ นี่ ผิวในวันนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถามว่าชอบไหมชอบนะ ผิวสวย อืม อ่ะ งั้นนะคะ เดี๋ยวไบร์ทนะคะ ขอตัวนะคะ ไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ แล้วกลับมาเจอกันจ้า แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะไบร์ทมีทดสอบให้ดูด้วยนะว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย ผ่านไปประมาณสักหกชั่วโมงก็ได้นะทดสอบหกชั่วโมงแล้วกันว่าน้องเขาเนี่ยยังเป็นยังไงบ้าง ผิวยังสวยอยู่ไหม drop หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ จ้าแล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนไบร์ทนะคะ ก็ได้แต่งหน้ามาเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยผิวนะคะ ไปใช้เจ้าตัวของแบรนด์ THA นะคะ ตัวนี้เลยเนาะที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะคะ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็คอนซีลเลอร์ของเขาวันนี้นะคะไบร์ทก็ใช้เนาะถ้าถามเรื่องส่วนตัวตอนนี้นะคะรู้สึกว่าการออกปีเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นผิวที่สบายผิวนะคะ ก็แนบสนิทกับผิวเราเลยนะคะคอนซีลเลอร์เนื้อก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็ปกปิดได้ดีนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถนะคะบิวผิวได้เรื่อยๆเนาะถ้าใครต้องการความปกปิดค่อนข้างสูงนะก็บิวเอาได้นะจ๊ะสำหรับด้านหน้าคำเคลมตัวนี้เขาบอกว่าผิวใสนะคะ เนียนเป๊ะนะคะ ปกปิดเป๊ะปังปัวเอาให้หมดนะจ๊ะก็ เขาไม่มีเคลมอะไรบอกมามากนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแล้วกันว่าระหว่างวันหกชั่วโมงหลังจากต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเป็นคราบไหม drop หรือเปล่ามีตรงไหนหลุดไปบ้างนะคะ และผิวเนี่ยยังโอเคหรือเปล่าผ่านหกชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวนี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ทุกคนคือไบร์ทขอโทษด้วยนะวันนี้เนี่ยไม่ได้อัปเดตเลยวันนี้ยุ่งมากทุกคนคือไบร์ทออกไปข้างนอกมาบ้านแม่ด้วยใช่ปะแล้วก็แบบว่าแวะตลาดนู่นนี่นั่นเข้าห้างแวะตลาดเข้าห้างวนไปวนมาคือแบบกินเวลาไปมากแล้วก็ไปแบบว่าไปร้านทำผมมาใช่ป่ะทุกคนแล้วก็เพิ่งจะได้กินข้าวนะคะ ก็จะมาอัปเดตผิวนะคะ ผิวตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะทุกคนเนาะก็นับเป็นเที่ยงคืนเลยละกันนะคะเพราะว่าห้าทุ่มห้าสิบแล้วนะแล้วไบร์ทก็เริ่มแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสามเออบ่ายสามใช่ ก็เป็นบ่ายสามบ่ายสี่ห้าโมงหกโมง หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนสิบชั่วโมงทุกคน ไม่ก็ประมาณเก้าถึงสิบชั่วโมงเนาะก็ผิวประมาณนี้เลยนะคะทุกคนขนาดไบร์ทไปร้านทำผมมาเขายังบอกเลยว่าทำไมหน้าดีจังใช้อะไรผิวดี เออเอาอันนี้พูดจริงๆนะ วันนี้นะคะใช้นะคะ cushion นะคะของแบรนด์ THA นะคะ แต่ผิวยังสวยอยู่เลยทุกคน ยังไม่มีตรงไหนเป็นคราบแต่ว่าก็จะมีหลุดบ้างแล้วเนาะช่วง T-zone เล็กน้อยนะคะเพราะเวลาเนี่ยผ่านไปค่อนข้างที่จะมากมากกว่าแปดชั่วโมงนะทุกคน ถ้าทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะไม่มีตรงไหนเป็นคราบเป็นขุยไม่ crack ระหว่างวันนะคะ จะมาสรุปกระชับง่ายๆเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อบางเบานะคะ เกลี่ยง่ายนะคะ ได้การปกปิดด้วยเนาะถ้าใครต้องการความปกปิดเนี่ยไบร์ทก็แนะนำนะคะให้บิวผิวเพิ่มเข้าไปเนาะแต่ใครต้องการแบบว่าความบางๆผิวๆนะคะ ก็ลงทับเดียวก็อยู่แล้ว นี่ล่าสุดเป็นข้าวอยู่ในปากเลย อืมหิวข้าวมากทุกคนคอแห้ง เพิ่งจะว่าจริงๆนะเดี๋ยวว่ากัน โดยรวมไบร์ทชอบนะคะ ทุกคนคือมันไม่ได้เป็นเนื้อ matte ที่แบบแห้งไปสนิทนะพอที่ลงไปแล้วนะคะ มันเป็นผิวที่ยังแบบเออแบบรู้สึกว่าเป็น finish ผิวแบบมีความแบบฉ่ำๆนิดนึงเนาะไม่ได้ matte แห้งแบบหน้าแบบด้านอะอะไรเงี้ยทุกคนเนาะก็ดูหน้ามีมิติอะไรเงี้ย ส่วนตรงที่หลุดไปก็ไม่ติดนะ นี่ก็จะเห็นความเรียวจริงๆนะทุกคนน้ำเนยไม่ได้อาบหน้าเนยไม่ได้ล้างเลยนะจ๊ะ โดยรวมเราไปชอบนะคะทุกคน คอนซีลเลอร์เขาก็ไม่ crack นะคะ ใต้ตาอะไรเงี้ย เลิศ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ แถมคอนซีลเลอร์ด้วย และก็ได้ผิวที่สวยด้วย ทำขนาดนี้ ดีขนาดนี้ ตามเถอะจ้ะ ที่เซเว่น ห้าสิบเก้า บาทนะ วันนี้ขอตัวลานอนแล้ว